สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าเกาหลีนะครับผม รอต้มน้ำแป๊บรอต้มน้ำแป๊บรอ ต้มน้ำแป๊บ ใส่เครื่องปรุงนะครับ กินได้มาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน เราจะมาลองชิมกันนะครับผมถ่ายมือ ไหนที่บอกว่าเผ็ดอ่ะ
น่ะ
ไหน
แม่ สนามแล้ว <laughs> มาแล้วเพื่อน
บ้า ของจริง
เข้ามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลตอนกินเสร็จนะครับผม นะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
มันเผ็ดครับ มัน รู้สึกแบบ แสบมาก สุดๆไปเลยอะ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  โอเคครับเผ็ดมากเลย
ครับผม เผ็ดมากๆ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 ครับผม ครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย